สวัสดีค่ะ วันนี้อยู่กับร้านค้าเพิร์ลนะคะ ประจำวันที่ 7 พฤษภาคม 2567 นะคะ ก่อนอื่นเลยต้องขออนุญาตขอบคุณสมาชิกช่องแม่บ้านติดเกมนะคะที่ทำการสมัครสมาชิกช่องแม่บ้านแล้วก็ขอขอบคุณผู้ที่ในทุกๆช่องทางด้วยนะคะ เป็นกำลังใจที่ดีมากๆเลยค่ะ คุณกำลังมองหาร้านรับเติมเกมของ Black Desert นะคะ ขออนุญาตแนะนำร้าน Super Special Shop เลยนะคะ เติมถูกกว่าเติมเองแน่นอนนะแล้วก็ไม่ต้องใช้ ID Pass ด้วยนะคะ ใช้แค่ลิงก์ URL เท่านั้นสำหรับเรทราคานะคะ ก็สามารถดูได้ตามนี้เลยนะคะ ซึ่งจะมีการเปลี่ยนแปลงด้วยนะ เพราะฉะนั้นรบกวนตรวจสอบก่อนทุกครั้งนะคะ แล้วถ้าใครบอกว่าติดตามมาจากช่องแม่บ้านติดเกมนะคะ ก็จะได้รับส่วนลดด้วยนะคะสำหรับยอดเติมมากกว่า 1,000 บาทขึ้นไปนะคะ เอาละค่ะ ก็วันนี้นะคะก็มีของพูดตรงๆนะ ของส่วนใหญ่เลยก็คือจะเป็นแนวแบบ เหมือนเอามาให้เราตีบวกนะคะ ซึ่งมันก็ดีนะคะ เพราะว่าตอนช่วงต้องบอกช่วงนี้แบบการมาของอาวุธราชันกับประดับคาราจาแต่เนาะมันก็โอเค ซึ่งแพ็คพวกนี้บอกตรงว่าจริงๆมันก็คุ้มนะคะ แต่ว่าถ้าใครไม่มีงบก็ให้ข้ามไปก่อนได้ มาดูพร้อมๆกันเลยว่ามีแพ็คอะไร บ้างนะคะสำหรับวันนี้ อันแรกเลยนะคะ พิเศษ 1 สัปดาห์แพ็กเกจเลือกรับของบานนะคะ ก็จะเป็นราคา 979 บาท โดยได้รับกล่องเลือกรับชุดพรีเมียม 1 กล่องหอหินคอนที่ล้ำค่า 1 อัน แล้วก็ Fail Stack 200 ค่ะ แพ็กเกจเลือกรับของบานอันที่ 2 นะคะ ก็เป็นเหมือนกัน เหมือนอันเมื่อกี้เลย แต่ว่าอันนี้จะเป็น Fail Stack 172 ใบแทนนะคะ ซึ่งอันนี้ก็แล้วแต่คนจะเลือกนะคะ ว่าคุณคิดว่าจะเลือกอันไหนดีแล้วก็ซื้อได้ตระกูลละ1ครั้งนะคะ ขายถึง 14 พฤศจิกายน ส่วนอันนี้แพ็กเกจเลือกเสริมประสิทธิภาพราคา 1,069 บาทนะคะ เป็นสามารถเลือกได้ว่าจะเอาต้นกำเนิดแห่งการสะสมแห่งความมืดเลือนราง 7 อัน หรือหินคอน 1,100 ก้อน แล้วก็หรือ Fail Stack 160 นะคะ แพ็คเนี้ยเอาจริงๆค่อนข้างแพงนะคะ แล้วต้นกำเนิดแห่งการสะสมแห่งความมืดเลือนรางเนี่ย ก็ไม่ได้ให้มาเยอะขนาดนั้นแต่เราสามารถเลือกได้2อันนะคะ เลือกซ้ำได้ก็ถ้าเลือกซ้ำก็จะเป็นนี้ก็จะเป็น14ก้อนนะคะ ซึ่งมันก็ยังดูแพงไปนิดนึงนะคะสำหรับตัวเพิ่มเฟลเนาะ เพราะถ้าถามแม่บ้านนะคะ แม่บ้านคิดว่า Fail Stack 160เนี่ยไม่คุ้มที่สุดเลย เพราะว่า เหมือนคุณเอาเงิน 1,000 มาเพื่อเอาเฟลตรงเนี้ยแม่บ้านมองว่าเราไปนั่ง ทำ ไปนั่งตีของขาวเก็บเฟลหรืออะไรแบบนี้อาจจะดีกว่านะคะ เอาเงิน 1,000 เงิน 1,000 เนี่ยถ้าจะซื้อนะคะก็อาจจะแนะนำเป็นหินคอนนะคะเพราะว่าดูจำนวนก็ไม่น้อยอันนี้ก็ดูคุ้มค่าหรือไม่ก็ข้ามแพ็คนี้ไปเลยนะคะเพราะว่าโดยส่วนตัวรู้สึกมันเสียเงินฟรีเพราะว่าถ้ามันให้ความทรงจำของช่างหรืออะไรอย่างเงี้ย มันก็ยังโอเคนะคะอย่างแพ็คนู้นนะมันก็ยังเป็นแบบมีชุดแฟร์เอาไปย่อยแล้วก็มีเฟลแถมมาอะไรอย่างเงี้ยแต่แพ็คเนี้ยโดยส่วนตัวรู้สึกไม่ค่อยคุ้มค่ะแต่ถ้าใครคิดว่ามันคุ้มสำหรับคุณก็สามารถซื้อได้นะแต่ถ้าถามแม่บ้านแม่บ้านคิดว่าถ้าเป็นแม่บ้านแม่บ้านจะไม่เอานะคะ มาดูแพ็คต่อไปนะคะก็คือราคา 1,163 บาทเนี่ยได้รับความทรงจำของช่าง250 อันนะคะแล้วก็ได้ fail stack 100เนาะคือ fail stack แม่บ้านมองว่ามันไม่ควรเอามาขายมันควรจะแบบเป็นสินค้าแถมอะไรแบบนี้นะคะเพราะว่าเฟลมันก็คือเฟลอ่ะเข้าใจใช่ไหม นั่นแหละค่ะต่อไปกระดาษหนังนาเดลนะคะพิเศษ1สัปดาห์ราคา210 บาทจ้าอุ้ยอันนี้อยากได้ <laughs> เอาไปใช้ แล้วก็อันนี้ หินคาถาตอกตา item 2อันนะคะ2ก้อนราคา96 บาท บางอย่างก็ซื้อได้ตะกูละแบบกี่ครั้งกี่ครั้งก็ดูด้วยนะจ๊ะแล้วก็วันนี้นะคะใบแลกเปลี่ยนค่าประสบการณ์ต่อสู้และทักษะนะคะก็คือใบแลกเปลี่ยนเลเวลนี่เองนะคะราคา 1,175 บาทนะคะอันนี้ลดราคามาจาก 2,300 นะคะก็มาขายทั้งหมด2อาทิตย์นั่นเองนะคะ อาทิตย์เดียวสิ ขายอาทิตย์เดียวนะจ๊ะแล้วก็ใบแลกเปลี่ยนค่าประสบการณ์ฝึกฝนนะคะ420รับไปเลย3ใบนะคะลมหายใจแรงกายแล้วก็สุขภาพนะคะเผื่อใครแบบอยากจะแบบย้ายตัวหลักอะไรอย่างเงี้ยเผื่อใครมีเยอะมากๆแบบเลเวลสูงมากๆแบบ40-50แบบไปพวกเนี้ยก็เอาไปใช้ก็ดีแต่ถ้าใคร แค่30ยังไม่จำเป็นนะคะบอกไว้ก่อน แล้วก็เชื้อเพลิงกับประจุของมานีนะคะราคา180 บาทนะคะจาก300ก็ไอตรงพิเศษ1สัปดาห์เนี่ยเดี๋ยวมันจะมีวนมาอีกเรื่อยๆนะคะรอดูกันไป แล้วก็หมดแยะ ขออนุญาตแจ้งเพิ่มเติมนิดนึงนะคะตรงที่กล่องชุดดินแดนมหัศจรรย์นะคะชุดฟักทองมานิดบัดดี้อะไรเนี่ยเข้า บอกว่าขายถาวรเลยนะคะแค่ไม่ลดราคาเท่านั้นเองก็คือปกติเราต้องรอมันวนเท่านั้นเนาะแต่ตอนนี้คือแล้วก็กล่องคอสเพลย์สุดพิเศษนะคะกล่องชุดสลับอาชีพกล่องแบบ1กับแบบ2เดี๋ยวตัวคนของคนอื่นนะเขามี2แบบนะคะแต่มีของดาคาเนียคนเดียวที่มันมีแบบเดียวซึ่งแบบที่2ของดาคาเนียเนี่ยเขาทำมาให้แล้วแต่ว่ามันไม่ได้อยู่ในกล่องนี้นะคะมันอยู่อีกกล่องหนึ่งนะก็เลยกลายเป็น <laughs> ชุดเดียวกันทั้งคู่เลย โอเคก็อันนี้แจ้งนิดนึงเผื่อใครไม่รู้นะคะแบบว่ามันก็แล้วชุดดินแดนมหัศจรรย์ตอนแรกก็ต้องรอวนฮาโลวีนนะคะตอนนี้ก็คือเอาเข้าให้แบบ คือจะซื้อเมื่อไหร่ก็ได้ถ้าคุณมีใบรถคุณก็สอยได้เลยอะไรอย่างเงี้ยถ้าใครไม่อยากซื้อราคาเต็มนะคะอันนี้ก็แจ้งนิดนึงนะคะทุกตัวละครเลยนะ เผื่อใครไม่รู้เด้อโอเควันนี้ร้านค้าเพิร์ลก็หมดแล้วฮะ1แถม1ก็ยังไม่มาผมเศร้ามาก รอกันต่อไปนะคะ ไม่รู้จะมาเมื่อไหร่เลยตอนเนี้ย คือแบบนั่นแหละ <laughs> โอเคสำหรับวันนี้จะขออนุญาตลาไปก่อนแล้วนะคะ ถ้ายังไงก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องแม่บ้านเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งติ๊งๆเอาไว้ด้วยนะคะ จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆของแม่บ้านเนาะสำหรับวันนี้ต้องขออนุญาตลาไปก่อนนะคะ แล้วเจอกันใหม่เด้อบ๊ายบาย